โอ้โห
ว้าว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 
พร้อม
เออเลอร์มันหมุนติ้วเลย เออเลอร์มันหมุนขึ้นไปบนฟ้าเลย
ไอเนี่ย แล้วแล้วตอนระเบิดอ่ะ
ไม่เห็นตอนระเบิดแต่เห็นตอนที่เออเลอร์มันหมุนติ้ว
เอาระเบิดมาทำไม
มันคืออะไรกูยังไม่รู้ <laughs> ศพกระเด็นนะ ผมแจกระเบิดให้เป็นของขวัญของเด็กๆนะครับ <laughs> เอาไปครับเด็กๆทุกคนครับทุกคนจะได้ความสนุกกันนะครับ
ชาลีพอพอ
แหลกไปโอ้ศพศพกระเด็น
อย่าหยุดนะกำลังสวย
แต่กูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
<laughs> เออเริ่มหมุนใช่ไหม
ไอ้หามันมาเลย <laughs> ตายหาซะหมด <laughs> ไอ้ประทัดเฮงซวยพากูงงอยู่นั่นแหละอะไรวะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเออเลอ
ตีดิ
มันจมดินด้วย โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยอะ
<laughs>
อะไรวะ มันคืออะไร มันมาหลอกให้กูโดนลม โดนลนไฟซะได้ ไอ้เฮียอะไรเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เอา ไปไม่ได้อีกสันตีนเถอะ โอ้โหกูต้องมุดดินหนีเลยตอนนี้กูจะตีโดนไหมเนี่ย
นี่ตรงกลางนี่ตรงกลาง
แล้วกูจะรู้ว่าอะไรไหนอันไหนตรงกลางมันหมุนอยู่น่ะ
จุดศูนย์กลางมันอะ
ไหนวะกูยิงเป็นสิบนัดไม่โดนชี้ชิบหาย ไม่ไหวแล้วน่า <laughs> มึงให้กูยิงมึงคิดได้ยังไงเนี่ยตายหาหมดเลยเห็นไหม แหลกกระจายเลยโธ่ <laughs> หมด ไม่เหลือซาก
มึงเห็นนี่ใช่ไหม
อือฮึ
กำลังกิ้งใช่ไหมโอเคมึงมาใกล้ๆมึงมาใกล้ๆมึงมาใกล้ๆแล้ว
กิ่ง
ปกติ
มึงไปตีคนเอ้ยตีคน มึงจะตีเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วโอเคอยู่นิ่งๆ
ทำอะไร
เดี๋ยวนะ ไอสัตว์ไม่ใช่แล้วมึงคนละหล่อแล้วไอ้เหี้ย
เอาละเออตายหาแม่งเลย <laughs> กระเด็นโอ้ ตายหมดสุดท้ายตายเกลี้ยง
ไอ้เหี้ย
ไม่ทันทำอะไรเลยตายหาหมดแล้ว โอ้
นี่แล้ว
สำหรับคุณไม่น่าจะอยู่รอดนะครับ อืมส่งเสริม
อืม มึงทำให้หัวมันเล็กทำเพื่อ
มันระวังมันจะกลายร่างแล้ว
กายร่างบ้านเองนี่กายร่างนี้
<laughs> เอ๊ะทำไมรู้สึกท้องฟ้ามันเปลี่ยนสี
โอ้ใหญ่นี่เนี่ยผู้หญิงคนนี้
<laughs> ไม่ใช่ละ
มันรูปร่างคล้ายกับดังไงไม่รู้
<laughs> ให้มันสมส่วนน้อย
อืม
น่ากลัวหนักกว่าเดิมอีก แม่งน่ากลัวหนักกว่าเดิมอีกชิบหาย
อืมแต่เราดิจะหนักกว่าเดิม
ตอนนี้เรากำลังแบบว่า
เริ่มเข้าสู่โหมดซอมบี้ ตาหน้ากลัวชิบหาย
สยองขวัญสันประสาทมันล่อซอมบี้ชั้นดีเลย อ่ะตายตายตาย ตาย <laughs> ไม่รอด
ตายตัวหนึ่งเท่าเท่ากับเพิ่มซอมบี้อีกหนึ่งตัว
โอ้โห โอเค อะไรของมันวะ มาเพื่อเฮียอะไรครับ มาแล้วหลับ เดี๋ยวเดี๋ยวขนาดกูเป็นนกยังจะกลายเป็นซอมบี้อีก ไอ้สัตว์นกแม่งตาลายเลยเฮีย เอ๊ะแต่ อันนี้ อันนี้ไม่ error เฮ้ย
มันเป็นไงอ่ะ
มันเป็นยานทรงแบบว่าแหลมเอ่อแหลมแหลม
อ่ากำลังยิงพวกมันอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะ ดูดิ
โอ้
ไอโอ๊กนกจะกลายเป็นซอมบี้แล้ว
ไม่เป็นไรกูมีเฮียนี่
เนื้อ
เอาโทษที
<laughs>
มึงปลอมตัวเหรอ
กำลังกำลังเป็นจรวดโอเค นี่โอ้ยแต่มันตายยากเหลือเกินแทบจะไม่เป็นไรเลย
มาดูดิชาลีนี่มันคืออะไรอ่ะใหญ่มากเลย
นี่ error อีกแล้ว
เออ เฮ้ยมาช่วยตีดิจะได้ของดี
ของดีมันคือ
เออมาช่วยกันตีเร็ว
อะไรอ่ะ เฮ้ย ของดีหายเกือบตายชิบหาย <laughs> เนี่ยมัน error แบบนี้เลย
โอ้โหเลิกหน้ามึงเลย
กูต้องแสดงให้ดู
ว้าย
เฮ้ยอะไร อะไร มันดีด
เออเออเฮ้ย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 
เฮ้ย ทำไม ไวรัสหรือ อะไรวะเนี่ย
โอ้ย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 
นี่มึงฆ่ากูอ่ะเฮ้ย
รีบออกรีบออกหาเร็วรีบออกหา
เฮ้ยเฮ้ยเชื้อไวรัสเชื้อไวรัส
เร็ว
โอ้เชื้อเริ่มแพร่ระบาด เชี่ยอะไรนะ อะไรวะ แสงอะไรโอ้โห อ่ะ นั่น ฝีมือมึงนี่เองชิบหาย มึงไปยิงมันแต่ไกลเชียว
คือจะรีมึงนิ่งๆดินิ่งๆอืม
โอ้โห เฮ้ยปืน อ้าว มันยิงเป็นฟองสบู่ใช่ฮะ แน่ใจมันจะใช้ได้
อันนี้สวยงาม
มันมันยิงพวกความสวยงามเปล่าวะ โอ้โหโอ้โห มันไปเด้งตรงนู้นโอ้โห สวยงาม สรุปก็คือพื้นที่โดนไวรัสแดกเข้าไม่ได้
อืม
เพื่ออะไร แล้วกูก็ต้องมาอยู่เล่นอยู่ข้างนอกไวรัสแดก ไม่ช่วยอะไร ไม่ช่วยอะไรไวรัสเนี่ยไวรัสกินนี่นะ
เออ
เอ้ยลืมไม่ได้เลยมุกนี้นี่โอ้
เออ
ล้มอย่างสโล ตายเสีย อืม
ในเนื้อที่มาแล้วไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ซึ่งคือเราก็เข้าใกล้ไม่ได้เหมือนกัน
จะมาทำหาเลยวะ ตัวเองยังเข้าไม่ได้ โอ้ไปแกล้งเซิร์ฟคนอื่นได้เลยเนี่ย ทำไวรัสติดเชื้อ
ถ้าเอาไอ้เฮียนี่มาได้นะ
โอ้ก็ดีเลย
ส่วนเซิร์ฟมัน
สามสองหนึ่ง
เนี้ย
โชคดีครับทุกคน
ไม่ต้องห่วงกูก็ออกด้วยเหมือนกัน